จากนี้ไปตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ภาษาอังกฤษเราจะพูดว่าอย่างไร มาชมกันค่ะ คำแรกคือ from now on. From now on แปลว่าจากนี้หรือจากนี้เป็นต้นไปตัวอย่างเช่น From now on, I promise I'll tell you the truth. From now on, I promise I'll tell you the truth. แปลว่าจากนี้เป็นต้นไป ฉันสัญญาว่าฉันจะบอกความจริงกับคุณตัวอย่างที่สอง From now on, I'll arrive at work on time. From now on, I'll arrive at work on time. แปลว่าจากนี้ไป ฉันจะไปถึงที่ทำงานให้ตรงเวลา คำที่สองคือ From this day on. From this day on แปลว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ตัวอย่างเช่น From this day on, I'm going to drive more carefully. From this day on, I'm going to drive more carefully. แปลว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะขับรถอย่างระมัดระวังให้มากขึ้น สรุปคำว่าจากนี้ไปหรือจากนี้เป็นต้นไป ภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า A from on now หรือ B from now on. Comment down below.